ลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม และในสัปดาห์หน้านั้นนะครับ ดาวศุกร์ยังคงโยกหน้าชาวลัคนาราศีราศีตุลได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุลเอง เป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จเป็นสัปดาห์แห่งการลุยลุยลุยนะครับ ดาวศุกร์นั้นไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ลาภะเป็นคู่สมพลก็จะมีลาภผลที่ดีเข้ามาตลอดแต่เป็นลาภผลที่มาจากความกล้ากล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะคุยกับลูกค้ากล้าที่จะต่อรองกล้าที่จะคุยเรื่องของผลประโยชน์กันแบบตรงไปตรงมา และความกล้าตรงนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จฉะนั้นสัปดาห์หน้าจะนอนเป็นควายเผือกอยู่ไม่ได้ หรือว่าจะเอ๊ะจะเอายังไงกระจึกกระจักกระจึกกระจักอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้เช่นกันทำอะไรต้องตัดสินใจไปเลย ยกตัวอย่างเช่น คุณตั้งใจจะพบกับลูกค้าคนนี้คนนี้ตั้งใจจะคุยกับเจ้านายเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์ถ้าไปกระยึกกระยักอยู่นั้นไม่ใช่ดาวมหาจักรมหาจักรของแท้คือต้องกล้าลุยและพูดตรงๆแต่ก็ลุยไม่ใช่ไปลุยแบบไม่ได้ดูตาม้าตาเรือหาอะไรงั้นก็ไม่ใช่นะครับคือเป็นการลุยจากที่เราเองนั้นคิดไว้แล้ววางแผนไว้แล้วว่าเราจะคุยแบบนี้แบบนี้แบบนี้มีแพทเทิร์นที่แน่นอนทำให้การคุยนั้นประสบความสำเร็จเพราะดาวเจ้าตัวของคุณไปเป็นมหาจักรแล้วอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโอ้โหดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่กับตัวเองเนี่ยนะหาโชคหาลาภได้คล่องเหลือเกิน ติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จได้ไม่ยาก ประกอบกับดาวเสาร์ที่เล็งไปยังเรือนการงานนั้นดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีผมถือว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะโชคดีโชคดีในเรื่องของการงาน วันจันทร์เป็นวันที่เป็นวันแห่งการเตรียมข้อมูลเป็นวันแห่งการที่คุณเองนั้นต้อง เอ่อศึกษานะครับอะไรสักอย่างสองอย่างที่คุณตั้งใจจะทำนั้นให้แน่นอน นะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธสองวันนี้มีความสำเร็จดีเป็นสองวันที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเสนอแนะอะไรให้สักอย่างหนึ่งและเป็นการทำงานที่ได้รับผลตอบแทนที่ดี วันพฤหัสวันศุกร์เป็นสองวันที่ดีต่อเนื่องงานสำเร็จหรืออาจจะต้องมีการเดินทางเพราะงานบ่อยๆวันเสาร์เป็นวันที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงเป็นวันเดียวในสัปดาห์หน้าเป็นวันเดียวที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังปากเสียงการเสนอแนะหรือการพูดคุยอะไรกับใครขอให้พูดคุยในลักษณะที่อย่าไปโชว์อีโก้หรืออย่าไปทำอะไรที่ off-site มากจนเกินไปผมให้กล้าคุยให้กล้าพูดแต่ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันโอเวอร์เช่น ไปยกตนข่มท่าน หรือไปเกทับเขาไปขิงเขาหรืออะไรที่มันเป็นทำให้เขาเกลียดอะระวังอย่างเนี้ย นะครับไปคุยในลักษณะที่เหนือกว่าไปโชว์เหนืออะไรแบบนี้ให้งดเลยในวันเสาร์ วันอาทิตย์ยังดีต่อเนื่อง วันอาทิตย์เป็นวันที่คุณ plan งานในสัปดาห์หน้าได้อย่างดีแล้วก็จะเป็นอะไรที่ happy อย่างมาก ส่วนในเรื่องการเงินนะครับกลับกลายเป็นว่าสัปดาห์หน้านั้นเป็นสัปดาห์แห่งรายจ่ายเยอะชาวลัคนาราศีตุลมีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางตลอดไม่ค่อย happy กับรายจ่ายนักไม่ค่อย happy กับสิ่งที่จะต้องจ่ายแต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายฉะนั้นในสัปดาห์หน้าถึงแม้การงานจะดีก็จริงแต่มัน manage บริหารเรื่องของการเงินให้ดีไม่ฉะนั้นแล้วอาจจะติดติดขัดขัดได้หรือ นะครับมันมีความจำเป็นที่คุณเองจะต้องมีความรอบคอบสักนิดหนึ่งในเรื่องของการเงินในสัปดาห์หน้าส่วนในเรื่องของความรักเป็นสัปดาห์แห่งความมีเสน่ห์นะครับดาวศุกร์โยกหน้าได้ปทุมเกณฑ์ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าตัวคุณเองมีโอกาสพบรักจากโลกโซเชียลมีคนมาชอบพอมีคนมาถูกใจหรือคุณไปถูกใจใครหรือใครมาถูกใจคุณล้วนแล้วแต่ รู้สึกดีซึ่งกันทั้งสิ้นแต่เป็นความรักที่เป็นความลับนะครับไม่ได้เปิดเผยหรอกเพราะว่า ดาวศุกร์ เจ้าตัวของคุณเองก็ไปอยู่กับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เป็นความลับที่ไม่ต้องเปิดเผยดีแล้วกลับที่จะดีนะครับถ้าให้ใครมารู้เรื่องของคุณเยอะกลับที่จะไม่ดีเสียหายหรือไม่ดีทั้งสองฝ่าย สีที่ถูกโฉลกสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้แก่สี ฟ้าสีน้ำเงินและสีเหลืองขอให้โชคดีครับ
Contact ในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ masterming หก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  หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก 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 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ